สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัสราพรบุญมี ตัวแทนแผนกวิชาการ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเข้าใช้ระบบ Google Meet นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่ใช้ iPad Tablet และก็โทรศัพท์มือถือนะคะ จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ผู้ปกครองไปโหลดแอป Google Meet ก่อนนะคะ ผู้ปกครองที่ใช้ระบบ Android ให้ไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะคะ ส่วนผู้ปกครองที่ใช้ iOS ให้ไปดาวน์โหลดที่ App Store ค่ะ หลังจากที่ผู้ปกครองโหลด Google Meet เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ปกครองก็จะสามารถกดเข้าลิงก์ตามที่คุณครูส่งไปในกลุ่ม ไลน์ ได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดเข้าลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบที่เห็นนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างบนอ่ะคือรหัสที่เราเข้ากลุ่มนะคะ และก็เราก็กดขอเข้าร่วมได้เลยค่ะ เมื่อเข้ากลุ่มไปแล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมปิดไมโครโฟนด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์กลุ่มที่สองนะคะ คือสำหรับผู้ปกครองที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะค่ะ ตอนแรกนะคะ ให้ผู้ปกครองกดเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้า Gmail ของนักเรียนนะคะ หลังจากที่ผู้ปกครองล็อกอิน Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองกดตรงจุด เก้า จุดตรงมุมขวาข้างบนตามลูกศรเลยนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Meet ให้กดตรงคำว่า Meet ตามลูกศรเลยค่ะ เมื่อเรากดคำว่า Meet เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะคะ จะมีช่องให้กรอกรหัสค่ะสำหรับวิธีการกรอกรหัสนะคะ รหัสจะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ตัว จะอยู่ข้างหลังคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ที่ Teacher ส่งเข้าไปให้ในกลุ่ม ไลน์ นะคะ ผู้ปกครองสามารถเอารหัสทั้ง สิบ ตัวที่อยู่ข้างหลัง slash เอาไปกรอกในช่องกรอกรหัสได้เลยค่ะ เมื่อเรากรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบที่เห็นนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มขอเข้าร่วมได้เลยค่ะ เมื่อขอกดเข้าร่วมเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้คุณครูยอมรับก่อนนะคะ ถึงจะเข้าร่วมใน Google Meet ได้นะคะ ถ้าคุณครูกดยอมรับแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเข้าร่วมแล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมปิดไมค์ทุกครั้งนะคะสำหรับขั้นตอนของการเข้า Google Meet นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ